สวัสดีค่ะหมอหลิวนะคะ ต้นหลิวคลินิกค่ะ วันนี้หมอจะมาขอบคุณลูกค้าทุกๆคนนะคะ ที่มาใช้บริการที่ต้นหลิวคลินิก ที่สนับสนุนต้นหลิวคลินิกมาเป็นอย่างดี แล้วก็รวมถึงพันธมิตรทุกๆคนนะคะ ที่คอย support แล้วก็คอยช่วยเหลือต้นหลิวคลินิกนั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินทิปหรือว่าขนมต่างๆนะคะ รวมถึงข้าวของเครื่องใช้มากมาย ก็ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับปีนี้ก็เติมเต็มกำลังใจอย่างดี สัญญาว่าจะทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นต่อไป แต่เงินทิปนั้นหมอจะเอาไปทำอะไรอ่ะโปรดติดตามต่อในคลิปหน้า ว่าหมอจะได้ทิปเท่าไหร่ รวมถึงเอาไปบริจาคที่ไหน ถ้าใครอยากจะแบบแนะนำหมออะไรเงี้ยก็ส่งมาได้เหมือนกันใต้คอมเมนต์นี้นะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย